ผมสงสัยนิดหนึ่งนะปกติ การไปทัวร์ธุรกิจเครือข่ายขายตรงจะต้องมีผู้นำระดับสูงๆปะปนมาด้วยเป็นจำนวนไม่น้อยแต่ทริปนี้นี่ถามจริงอะ
ครับ
ผู้นำจอยแอนคอยที่ระดับสูงๆนี่ ออกไปหมดหรือไงไม่เห็นมีสักคนมีแต่หน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ เมื่อคู่ได้พูดตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะว่าทริปนี้เป็นทริปสำหรับคนใหม่
อ่า เน้นเลย
อ่าเน้นคนใหม่
อ่า
ฉะนั้น นี่ก็คือหนึ่งในโปรแกรมในห้าโปรแกรมที่เรามีอยู่ในจอยคอยนะอ่าหนึ่งทริปสำหรับคนใหม่เนี่ยฉะนั้นทริปนี้จะคนที่มาแบบบางคนเข้ามาอยู่สองเดือนสามเดือนเนี่ยหรือบางคนสมัครปุ๊บ
ครับ เออ
เห็นฟังโปรโมชั่นปั๊บอีกอาทิตย์หนึ่งพิสูจน์ตัวเองทำได้เลย
ครับ
มาเที่ยวได้เลย
เออ ไม่ได้พูดแก้เกี้ยว
ไม่นี่คือเรื่องจริง
ของจริง อ่า
บางครั้งมาแค่อาทิตย์เดียวก็ทำได้ละ
ครับ
พอมาเรียนรู้เอ๊ะมันไม่ยากนี่ก็ชวนคนห้าคนก็มาเที่ยวนะฮะนี่ก็คือหนึ่งในความสำเร็จของเนี่ยคนที่มาเที่ยวทริปนี้จึงเป็นคนใหม่ซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเอ๊ะไม่รู้จักเลยไม่คุ้นเลย
เออ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยเออ
ไม่เคยเห็นเลยมาก่อนเลย
เออ
นี่แหละครับคอนเซ็ปต์ของขายตรงก็คือเราสามารถมีคนใหม่เข้ามาทุกวันแล้วต้องต้องพูดอย่างนี้ว่า
อืม
ทุกวันเนี่ยในจอยคอยมีคนใหม่ๆเดินเข้ามาวันละห้าร้อยคนทุกวันที่สมัครเข้ามา
เยอะมาก อืม
นะไม่ใช่ว่าแค่คนสองคนนะ
ครับ
วันละห้าร้อยท่านเดือนนึงก็หมื่นห้าพันคน
เออ
นะฮะ
นี่ขนาดโปรโมชั่นไม่กี่เดือน
ครับ
คนก็มาร่วมขนาดนี้
ครับ
ครับคิดว่าในอนาคตเนี่ยนะบริษัท Joy and Coin เนี่ยนะจะมีความพังงาดหรือมีความพร้อมเตรียมพร้อมมากน้อยแค่ไหนฮะเพื่อรองรับการเติบโตฮะ
อันนี้อันนี้ต้องบอกเลยว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น
อืม
นะเพราะการจะทำให้บริษัทสามารถแข่งขันได้และมีความพร้อมเนี่ยวันนี้ต้องเรียนว่ามีองค์ประกอบหลายอย่างไม่ว่าต้องมีสินค้าหลากหลาย
ครับ
ต้องมีสาขามากมายเพื่อรองรับการบริการ
อืม ฮะ
ต้องมีระบบฝึกอบรมต้องมีเทคโนโลยีออนไลน์ที่แปลงทุกรายจ่ายจากจากการบริโภคข้างล่างเนี่ย
เออ
ด้วยแผนการตลาดที่สามารถทำให้ทุกคนได้ประโยชน์จริง
อืม
แล้วข้อสำคัญต้องมีโปรโมชั่นต้องมีระบบฝึกอบรม ต้องมีเรื่องของเทคโนโลยีที่สามารถทำให้ทุกคนเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้
ครับ
ไอ้นี่แหละครับถ้าพูดทั้งหมดเนี่ยพูดสั้นๆเนี่ยแต่รายละเอียดเยอะมาก
อืม
กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยเราทำให้ครบถึงขนาดนี้เนี่ยโอ้ต้องใช้เวลาเป็นสิบปีนะคุณกาย
ครับ
นะแล้วนี่พอสิบปีเรามีความพร้อมเนี่ยเราเชื่อเราจากสิบปีจากนี้ไปเนี่ย
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้นของคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้จะมีโอกาสสำเร็จโดยง่ายเพราะว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงความสำเร็จโดยง่ายไม่ใช่เป็นจุดที่เราบอกว่าบริษัทเพิ่งเริ่มต้นนะแต่เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากสำเร็จเนี่ยเข้ามาสำเร็จโดยง่าย
ฮะ ครับ
ต้องพูดอย่างนี้งั้นเนี่ย
อืม
อย่างนี้ไป สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยบริษัทยังเติบโตต่อไปและสามารถทำให้ทุกคนสามารถสำเร็จได้ง่ายอีกมากมาย
ครับเอางี้เหลือเวลาอีกนิดหน่อยอยากให้ดรสมชายเนี่ย
ครับ
ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่จะอยากจะมาทำอาชีพเครือข่ายขายตรงจะต้องเริ่มอย่างไรเริ่มเมื่อไรต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ครับก็การที่จะเริ่มต้นก็ต้องค้นหาตัวเราเองให้เจอว่าฝันที่เราอยากสำเร็จเนี่ยนะฮะแล้วก็ให้เกิดขึ้นเป็นไปได้เนี่ยเรานึกถึงคนเราเนี่ยถ้าเราบอกว่าความฝันสูงสุดเนี่ยหรือถ้าวันนี้เรามายืนอยู่ยอดเขาสูงในย่านนี้เนี่ย
ครับ
ที่เป็นลานสกีนะฮะเป็น
หิมะทั้งนั้นน่ะ
เป็นฟีนิกซ์สกีรีสอร์ทเนี่ยนะครับ
ครับ
นี่คือในในย่านนี้เท่านั้นนะในโลกนี้จุดสูงสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาสูงสุดนี่มองบลังนะฮะ
อืมที่ประเทศ
แล้วก็ลานสกีนี่อยู่ที่ระหว่างสวิตอิตาลีเนี่ยมันเป็นเทือกเขานะย่านนั้นนะ
สวิตอ่า ครับ
สามประเทศติดต่อกันนะฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะย่านนั้นนะ
อ่า
ซึ่งอยู่อยู่ทางฝั่งฝรั่งเศสนะแต่ว่าถ้าถามว่าลานสกีสูงสุดที่มนุษย์ขึ้นไปถึงเนี่ยต้องจุงฟาวนี่ขึ้นไปสูงเลยนะฮะประมาณรวมๆเกือบ
ครับ อืม
สี่พัน เมตรนะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่แต่ว่าลานที่ว่าเขาที่สกีที่สูงนะ
อืม
ต้องไปที่เซอร์แมทเนี่ยเมื่อวันก่อนผมเพิ่งไปมานะครับที่ทางสวิตนะฮะแต่ณวันนี้เป็นจุดสูงสุดทางด้านนี้นะทางเกาหลีเนี่ยถามว่าคนเราในชีวิตเนี่ยเรามีความฝันที่สูงสุดของเราอยู่ตรงไหนคำว่าสูงของเรามันอาจจะมีสูงแต่ละจุดที่ไม่เท่ากันอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าลานสกีแต่ละที่นะครับก็มีความสูงที่แตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่
ครับ ครับ
แล้วก็หลายคนก็อาจไม่เคยไปบางคนก็ได้มีโอกาสไปแต่ถ้าสำหรับโอกาสที่เป็นไปได้แล้วสามารถไปได้นะครับอย่างที่วันนี้เราพาคนใหม่มาลานสกีที่นี่แม้ไม่ได้สูงที่สุดในในโลกนี้
อืม ครับ
แต่ก็เป็นสถานที่สูงที่สามารถทำให้ทุกคนมาถึงได้
เออ
แล้วก็ทำให้คนที่ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสมาเนี่ยมาได้
อืม
นี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างแต่เราเชื่อเหลือเกินครับว่าคนยังมีโอกาสสำเร็จเข้าถึงความสำเร็จได้ง่ายถ้าท่านมีฝันและอยากให้ฝันนั้นเป็นจริงเพียงแต่ลองมาเรียนรู้เข้ามาสัมผัสมาอยู่ในองค์กรแล้วลองใช้สิ่งที่บริษัทได้สร้างขึ้นมาเป็นเครื่องมือเนี่ยทำให้ท่านไปสู่ความสำเร็จท่านจะค้นพบเลยว่าความสำเร็จที่สามารถเข้าถึงโดยง่ายแล้วก็เป็นไปได้เนี่ยเกิดขึ้นที่นี่จริงๆเพราะวันนี้ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราทำแล้วทำให้คนสำเร็จมากมายนั้นเนี่ยก็เพราะความตั้งใจและสิ่งที่เราพัฒนาทุกวันเนี่ยมันสามารถทำให้ทุกคนเข้าถึงความสำเร็จได้จริงแล้วก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าเกิดขึ้นแล้วที่นี่ก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาสู่องค์กรนี้เพราะว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เป็นขั้นบันไดที่ทำให้ท่านไปสู่ฝันที่เป็นจริงได้ครับ
ครับครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ คนเรานะฮะ ถ้าท่านต้องการสร้างความสำเร็จ ไม่ต้องไปหาขุมทรัพย์ที่ไกลบ้านไกลเมืองจนเกินไปนะครับบางคนไปอยู่ต่างประเทศอาจจะเป็นหนี้เป็นสินใช้เงิน สองแสน สามแสน บาทอาจจะใช้หนี้ใช้สินไม่ได้ครับแต่หันมาทำอาชีพเครือข่ายขายตรงกับบริษัทที่มีความพร้อมอย่าง Joy and Coin ถือว่าท่านได้มาขุดขุมทรัพย์ขุมเงินขุมทองที่จะสร้างความสำเร็จให้กับทุกท่านนะครับขณะนี้มือผมนี่เย็นมากนะครับเท้าก็เย็นนะครับเราทั้งสองคนนี่เย็นเย็นสุดๆเพราะว่ายืนบนหิมะนะครับ ติดลบนิดๆนะครับงั้นเราสองคนเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
어디서 오셨나요? 자꾸 눈이 가네요. 그대 눈빛이 참 맘에 드네요. 옆으로 가고 싶지만 용기가 안 나서 가슴이 떨려와.
참 망설이네요. 몰라 어떻게 난 몰라 미치겠어. 널 놓치기 싫어. 너에게로 점점 다가갈래.
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับผู้ร่วมทริปของเราแล้วค่ะคุณใหม่คะ
ครับผม
แนะนำตัวเลยค่ะ
ก็นี่ก็เป็นแม่ทีมใหญ่ของเรานะครับ ของบริษัทจอยคอยนะครับพี่ติ๊กวรการนี่เองครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาเที่ยวเกาหลีทริปนี้ครับ
โอ้ยทริปนี้อ่ารู้สึกว่าประทับใจมากๆค่ะ เรามี generation ใหม่นะคะ ทีมงานคนใหม่ๆนะคะเด็กวัยรุ่นนะคะเกิดขึ้นมากมายวันนี้มากัน
ค่ะ
สามร้อย ชีวิต
คือว่าเยอะทีเดียวเลยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเลย
นะคะเยอะแยะ เยอะมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อแอมค่ะ
ชื่อแอมนะครับ แล้วอ่ามาเที่ยวเกาหลีเป็นครั้งแรกไหมครับเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะขึ้นเครื่องด้วย
แล้วเป็นยังไงคะน้องแอมแล้วคือว่ามันตื่นเต้นไหมอะขึ้นเครื่องบินครั้งแรก
ตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำ
ยากไหมคะที่ที่ได้มาอยู่ตรงเนี้ยกว่าจะได้มายาก
ไม่ยากค่ะ มันอยู่ที่ความตั้งใจของเรา
ง่ายเลยใช่ไหม อันนี้น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเชอรี่ค่ะ
ค่ะแล้วก็น้องได้อยู่ในจอยแอนคอยของเรามานานหรือยัง
ก็นานทีเดียวเลยนะคะ
นานทีเดียวเลยคุณใหม่
ครับแล้วนี่เกาหลีนี่มาทริปแรกไหมครับเนี่ย
เป็นทริปแรกค่ะ
ทริปแรกแล้วก็
เป็นทริปนี้ทริปแรกเลย
อ๋อสำหรับเกาหลีนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับมามาครั้งนี้กับบริษัทจอยแอนคอยของเรา
ก็ดีใจอะค่ะตื่นเต้นด้วยรู้สึกดีที่เราได้มีโอกาสได้มาเที่ยวเกาหลีกับจอยคอยค่ะ
안 보일 거야. 너에게 나를 보여줄 거야. I like it like this. I like it like that. I like this, like that, yeah. 널 밀어내도 난 다시 내게로 다가서 안 보일 거야. 너에게 나를 보여줄 거야. 시간이 된 거야. 내게 올 거야. Tonight 널 기다릴 거야. 너도 날 놓치기 싫을 거야.
꾸만 내 몸이 네가 날 볼 때마다 네 생각할 때마다 너 때문에 자꾸만 내 가슴이 I can't breathe. I can't breathe. I can't breathe. Boy, you look so fine. 어쩜 너무 멋져. 안 보는 척 해보지만 자꾸만 눈을 맞춰. 난 이런 적이 없는데 너에게 빠졌어. 네 생각만 하고 있어. 날 구해줬어. 짝사랑은 난 하기 싫은데 말을 해볼까. 너도 날 좋아할 것 같은데 용기를 내서.
สวัสดีค่ะ ชาวจอยคอนทุกท่านนะคะ วันนี้โอ้ยพวกเรานะคะ สนุกสนานกันมากเลยนะคะ มาเที่ยวกันที่ลานสกีหิมะนะคะ หิมะกำลังกำลังลงเยอะแยะมากบรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยากให้ชาวจอยคอนทุกท่านนะคะ ขยันมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มาเที่ยวกันนะคะ อยากให้มาคราวต่อไปมากๆนะคะอ่าประตูว่ายังไงประตูอ่าประตูพูดหน่อย
สุดยอดยอดเยี่ยมเลยค่ะ ให้รีบมาด้วยกันนะคะ
นี่จากกาฬสินธุ์นะคะ
เด็กจากกาฬสินธุ์นะคะ
อ่านี่น่านน่านว่ายังไงจังหวัดน่าน
อ๋อมาจากน่านนะคะ รีบๆทำนะคะ ขยันขยันหาโกเยอะๆจะได้มาเที่ยวเกาหลีไปจับหิมะนะคะ เชิญค่ะ
ทุกคนสนุกสนุกสนานตื่นเต้นกันมากเลยค่ะได้มาเที่ยวครั้งนี้นะคะ ขอให้มุ่งมั่นนะคะ รีบมากันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
내 팔에 기대어 꿈을 꾸는 그대 사랑으로 떨리는 내 맘 느껴지나요? Someday come in my heart 그대 행복을 찾아줄게요. 지난 사랑이 아프더라도 다 지울 수 있게.
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์สอง เก้าเจ็ดห้า ห้าแปดห้าแปด
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับต๊อสถานีการจนมณีเสถียรนะคะ ในช่วงของรวยเลือกได้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่กำลังมองหาอาชีพ มองหารายได้ที่มีอิสระทั้งในเรื่องของเวลาแล้วก็การเงินนะคะ คนที่อยากจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับค่ะ เรียกว่าเปลี่ยนที่ซื้อเท่านั้นเองนะคะ คุณก็สามารถเกิดรายได้สร้างธุรกิจได้อย่างแน่นอนกับ Joy and Coin Corporation ค่ะ ในทุกวันนะคะเรามีเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจของบริษัท แล้วก็สินค้ามากมายมานำเสนอกับคุณผู้ชมนะคะ และแน่นอนค่ะซื้อสินค้าที่นี่แล้วจะแปลเปลี่ยนทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่าย ๆ กับสินค้าที่มีมากมายกว่า หนึ่งหมื่น รายการครอบ